so. <small> จังหวัดนครนายกดำเนินโครงการบำบัดทุกบำรุงสุขนครนายกลดราคาช่วยเหลือประชาชนปัญหาราคาสินค้าแพงจังหวัดนครนายกโดยนายอัมพลอังคพากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกร่วมกับหนยงานจังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรจังหวัดนครนายกและสำนักงานพาณิชจังหวัดนครนายกจะจำหน่ายสินค้าคุณภาพราคาถูกเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากปัญหาราคาสินค้าแพงสินค้าที่นำมาจำหน่ายอาทิเนื้อหมูเนื้อไก่ชิ้นส่วนไก่เนื้อเจลาเคนิลกุ้งขาวและสินค้า อุปโภคบริโภคในราคาพิเศษณับริเวณสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมือ,นองนครนายกาการนี้นายอุดมเขตรัดนุ้ยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้เยี่ยมชมโครงการโดยมีนายประพลศักดิ์ ขันติชัยมงคลรักษาการแทนในอำเภอเมืองนครนายกนางจิรนันบัวสำลีพานิจจังหวัดนครนายกนายมงคลแก่นโพร,รองนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับและผ่าเยี่ยมชมร้านค้าต่างๆภายในงานร้อมพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่เลือกซื้อสินค้าโดยได้กําหนดราคาสินค้าดังนี้เนื้อหมูกิโลกร,รัมละ150บาทเนื้อไก่กิโลกร,รัมละ55บาทเนื้อจระเข้กิโลกร,รัมละ90้บาทกุ้งขาวกิโลกร,รัมละ160บาทปลาหนิลกิโลกร,รัมละ60ไกสิบ ถาดละ3ถดส7บบาทและสินค้าอุปโภคบริโภคอีกหลายรายการที่นํามาจําหน่ายในราคาพิเศษเพื่อลดผลกระทบค่าของชีพของประชาชนในจังหวัดนครนายกตามนโยบายของรัฐบาลทั้งนี้มีประชาชนให้ความสนใจเข้ามาต่อแถวรอซื้อสินค้าราคาพิเศษเป็นจํานวนมาก